นั่นน่ะ ตัดเลยอ้วน ไม่ถ้ามันมีข้างบนสองคนน่ะพี่ว่ามันน่าจะได้ใช่ปะ น่าจะไม่หนัก ข้างล่างสองข้างบนสอง น่าจะโอเคปะ เมื่อวานร้อย เมื่อวานร้อยวันนี้ร้อย อะไรเนี่ยสีคริสต์มาสใช่สิคะพี่เน อุ้ยสีโคตรสดอะ โอ้เห็นแล้วว้าวมากจริงๆ เอ็นให้หน่อยอ้วน โอ้โห โอ้โห ไม่อยากพูดเยอะอะมาดูเลยดีกว่าปะ พี่นี้เตรียม เอฟ ดีๆนะบอกเลยว่าเลิศมาก ป้ายแดง อุ้ยโคตรใหม่เลยว่ะ
ใหม่
ใหม่มากอะ
ใหม่กราบเบญจางคประดิษฐ์
สมคำล่ำลือจริงๆเลยอะ
ใหม่กราบเบญจางคประดิษฐ์
ใหม่กราบกราบเฉยๆไม่ได้นะต้องเบจางค่ะประดิษฐ์ด้วยนะคะ ป้ายแดงแบบเลิศจริงๆวิแค่ลืมเขียนป้าย
โอ้โห
สี่พันห้า รีบได้รีบนะคะบอกเลยนะอุ้ย
โอ้ยงานน่ารักอะดูดิ
สวยมากสามมิติ
งานเขาจะแบบ
อุ้ยใหม่มากเลยอ่ะ
ดูดิ
โอ้ยสวยมากสวยมากสวยมากอยากให้พี่ๆเห็นของจริงจังเลยอ่ะคือสีมันแบบ
โอ้โห
โคตรใหม่เลยเนาะโคตรใหม่ขออนุญาตพูดคำหยาบคายนะคะโคตรใหม่แต่ว่าใครให้ราคา
โคตรใหม่
สี่พันห้าร้อย หุย
โคตรน่ารัก
โคตรใหม่โคตรน่ารัก โคตรหยาบแบบวันนี้ขอพูดโคตรหยาบนะคะงานมันเลิศจริงๆพี่จ๋า
ไม่รู้นะ
โอ้โห Merry Christmas ไม่รู้ไม่ต้องพูดเยอะอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง
ไม่รู้นะ โหยแบบพี่ๆงานมันน่ารักมากนะจ๊ะ ใครอยาก มีไว้ครอบครองไม่ต้องรีรอ
โคตรใหม่โคตรสดไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อที่พูดลองครั้งเดียวจะได้เป็นลูกค้าประจำกันเนี่ย แค่บอกตลอดไม่ต้องเชื่อที่แค่พูดพี่ๆลองเลย
ใหม่กราบ
ใหม่จริงๆเดี๋ยวเขียนป้ายก่อนป้ายแดงโอ้โห
โอ้
อ้วนถือดิ เวลาเห็นแบบเวลารีวิวงานไหนที่สวยๆนะพี่หัวใจมันพองฟูมากเลยอ่ะจริงๆมันแบบมีความสุขอ่ะ
ดูตัวนี้โอ้โหมีหมี
โอ้เห็นหมีไหม
หมีมาเป็นตัวเลย
เห็นหมีไหมคะ โอ้โห โอ้ย
โคตรน่ารักเลย
โคตรสวยเลยอ่ะพี่ โอ้ยเลิศจริงๆอ่ะเดี๋ยวแค่ขอเขียนป้ายก่อนนะ
เฮ
พี่นี้ก็งงกำลังงงอยู่พี่นี้งงอยู่อะไรเนี่ย
้ย
โอ้ยมีเสียงด้วยปะ
ดูดิ มีกระดิ่ง
โอ้ยพี
กระดิ่งเขามีเสี่ยง
พี่อยากให้ลองไม่ต้องเชื่อแต่อยากให้ลองนะคะ please เลยอะอะไรเขย่าใหญ่เลย
<laughs>
<laughs> อะไรกำลังงง ใช่เลย ว่างานอะไรนะคะงานใหม่อีกแล้วแค่บอกแล้วว่า
กระดิ่งกระดิ่ง
แค่จะมีงานใหม่ๆมาให้พี่ๆได้ดูได้ชม กันเรื่อยๆนะจ๊ะ ลดจริงๆพี่แค่บอกเลยนะไม่มีคำว่าผิดหวัง
มันเป็นงานน่ารักน่ารักนะ
จริงๆน่ารักแล้วคือไม่ใช่ไหมพรมแบบหนาเตอะที่ใส่ไม่ได้ทั้งปีนะคือนางใส่ได้นะนางใส่แบบคุมๆได้เลยนะคะ
ใช่ เออ เดือนนี้เดือนอะไร
เดือนแปดแล้วค่ะใกล้แล้วนะใกล้แล้วเริ่มแล้วนะจ๊ะ
เขาเริ่ม เริ่มตุนกันแล้วนะจ๊ะ เออ
ใส่คุมใส่ฐาน
มีไฟบางตัวมันเป็นแบบว่า
น่ารักมากเลยอ่ะพี่พี่
เนี่ยเป็นงานทอนี่เป็นงานทอ
พี่พี่ไม่ต้องเชื่อแคร์แต่แคร์อยากให้ลองให้เปิดใจลองนิดนึงนะคะ
ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น
ด้วยชุดคริสต์มาสของเรา คริสต์มาสมันมีต้นคริสต์มาสแล้วมีอะไรอีกวะ Jingle Bell อ่ะอ้วนเดี๋ยวเราจะใส่อีโมจิให้ลูกค้าลดลด จริงๆโอ้โหลดเป๊ะปังอลังการจริงๆพี่ๆสวยอ่ะเห็นแล้วแบบ love
โอ้ยตัวนี้น่ารัก
love มากโอ้ยอันนี้ของเด็กเป็นชุดเดรสไปเลยเฮ้ย กูมีคริสต์มาสเด็กมา
จริงเหรอ
จริงมีแค่สองลูก
เออ
พูดดังไปเปล่าวะเนี่ย
อันนี้ทอนะบางตัวเขาทอเอานะ เนี่ย
โอ้ยใครให้สวยกว่านี้ไหม
มามันสวยเนาะ
สวยมากอ่ะพี่ๆคือแบบใหม่กาบอะ
บางคนว่าแบบ
ประมาณกี่ตัวประมาณหนึ่งร้อยตัวได้มั้งเดี๋ยวแคร์นับให้อีกทีแต่แคร์บอกเลยแคร์รับประกันเลยเนี่ยพี่รีวิวอันเนี้ยคือใหม่มากจริงๆนะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียแค่ว่าแบบไม่เกิน
อ้า ว
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใหม่จริงๆใหม่มาก
นึกว่ามือหนึ่งอะ
เออแล้วคือบางตัวมือหนึ่งจริงๆเพราะป้ายห้อยอ่ะพี่ดูดิ Merry Christmas ปะ น่ารักมากอยากได้ซานตาคลอสจังเลยอ่ะ
โอ้โหดูดิ ถักทอมาแบบว่า
ทอแบบ มีทั้งซิปทั้งสวมนะคะสวัสดีค่ะ
งานละเอียดกริบ
เอาอะไรดีคะ ใหม่มากจริงๆโอ้โห
กำลังไลฟ์อยู่
กำลังไลฟ์ดูดิสวยมาก ใหม่มากเลยอ่ะดูดิ
สวยมากอีกแล้วนะ โอ้ยดูหน้าหลังนี่ด้านหลังนะนี่ด้านหลัง
โอ้โห
นี่ด้านหน้าเขานะ
ใครว่าไม่ใหม่นะจริงๆ
มีซิปตรงนี้
ตีเลย ตีเลยนะคะรูทค่ะป้ายห้อยด้วยยังไม่ได้ใส่จริงๆตัวนี้ เที่ยวอะไร อะไรอ่ะ
ยืดแขนยาวคอกลม
โอ้อะไรไปเลย
อะไรคะพี่เขาไปเลือกเลย
พี่ดูค่ะปัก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 โอ้โหป้ายชมพูไงสวย
ป้ายอะไรดีวะ ชมพู ชมพูอยู่ข้างในลูก
ดูกระดุมค่ะ
จะอยู่นะ
กระดุมเป็นสีทองแล้วแบบอือหือ
ไป ไปเลือกเลย
ไปกับน้องเลยจ้ะ พี่ดูค่ะแค่จะไม่ได้รีวิวบ่อยนะป้ายนี้ของไม่เยอะนะคะ
เลือกไหม
แต่ว่าเลิศมากเลยอ่ะดูดิดูกระดุมดิอ้วน
อืม ไม่หรอกคือมีลูกค้าอยากได้ก็เลยเปิด งานให้ดู
เปิดไปเลยไหมพรมคริสต์มาสไหมพรมคาร์ดิแกนก็มีค่ะรีวิวไปแล้วเลิศสแมนแตนเหมือนกันโอ้ย
ใช่
ดูเหอะ
อือหือ
โอ้โห
นกฮูกนกฮูก
เอาไปเลยใครว่าไม่ใหม่นะโทรมาจริงๆจะถามว่ามีอะไรไม่ใหม่นะคะเยอะมากเนี่ยใหม่มากดูดิ ต้องถ่ายรูปแล้วแหละ
ถ่ายรูป จริงมีลูกค้าแบบถามมาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะได้ยินเสียงไหม ตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราไปก่อนนะอ่ะพี่ดู ได้ยินเสียงปะคือใหม่มากเลยอ่ะดูดิ โอ้โห
นี่บางตัวก็ปักแบบสุภาพสุภาพนี่คือปักนะพี่ๆนะเนี่ยคือปักทั้งหมดนะ เห็นไหมไม่ใช่ไม่ใช่งานแปะสติกเกอร์นะ
เออเป็นไงของเราแบบเกรดพรีเมียมเลยแหละจริงๆดูค่ะอันนี้เป็นซิปนะซิปนะเนี่ยตัวเนี้ย
งานปักเด้อ นี่
เกิดละ เกิดแน่นะคะทุกคนใครเอาไปขายเนี่ยเกิดแน่เลยเนี่ยดูดิ ดูกระดุมดิ โอ้โหไอเดียบันเกิดเจิดจรัสแสงเลยเนี่ย
ไม่บางคนคิดว่ามันยังร้อนอยู่ไงแต่พอเวลามันหนาวขึ้นมานะ
ราคาพุ่งกระฉูด ไปเท่าไหร่แล้วปีที่แล้วปีก่อนๆราคาเท่าไหร่
สูงมีสูงถึงแบบว่า
อือหือ ห้าพันห้าป่ะ
ห้าพันห้าหกพันห้าก็มี
ราคาสูงถึงแบบห้าพันห้าหกพันห้านะคะพี่ขายก่อนรวยก่อนเลยดูดีใหม่มาก
บางคนเริ่มขายกันแล้วเริ่มมาไปขายแล้ว เพราะว่าลูกค้าทักมาถามหลายคนอยู่
อืม
งานเสื้อกันหนาวงานอะไรพวกนี้เนาะเออ
แล้วทุกคนจะแบบ ตื่นตาตื่นใจอันนี้เขาเรียกว่าทอใช่ป่ะดูดิ เป็นงานทอนะคะ
คอทั้งตัวก็มี
ทอทั้งตัวแบบโอ้โห detail แบบว่าไซส์ L มีทุกไซส์เลย S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล ใครก็เจอนะ ดูดิ
อุ้ยเป็นหมา
เออน่ารักมากเลยอะ
อืม โอ้โหดูดิ นึกว่าทำใช่ไหม
น่ารักอันไหนสวยบอกสวยอยู่แล้วตามราคาเลยมือสองสินค้าตามราคาเลยนะคะ
อุ้ยตัวนี้
อืม
มีผ้าพันคอให้เขาด้วย
เห็นหมีกันไหมพี่พี่
นี่
<laughs> อยากให้รีวิวเดรสยีนเดรสยีนไม่พอรีวิวค่ะพี่ไม่มีของให้รีวิวเลยคือลงสิบลูกค้าเอาสิบ
ไม่มีของ โอ้ยดูดิ
โอ้โห มีใครให้เลิศกว่านี้ไหมอะ
อ่ะ
สวยมากจริงๆแบบ สวยกราบเลยพี่ๆดูดิอันนี้ปักนะคะตัวนี้ปักแขนกุดแค่เจอสองตัวเองนะเนี่ยแทบไม่ติดเลยเนาะ
น้อยมาก
เออน้อยมากอะ
นี่เจออีกตัวหนึ่ง ดูดิ นางน่ารักอะนางปักนะ ดูดิโคตรน่ารักเลย
อะไรคะ
นี่ตัวนี้ทอ ทอทั้งตัว นะจ๊ะ ชมพูนี้สวยลูก บางตัวเป็นแบบเรียบๆนะคะผู้ใหญ่ใส่ได้นะบางคนไม่ชอบลายเยอะๆฉูดฉาดเกินไปก็ นี่
แต่มีลายแทบทุกตัวเลยอ่ะจริงๆใครรับรีวิวแค่ส่งฟรีไปเลยพี่ๆจ้าโอ้โห ใครร้อนเงินเนี่ยแกะแกะออกไปก่อน
อืม ความละ
โอ้ยเห็นแล้วอยากกินลูกอมเห็นแล้วอยากอม <laughs> ใจเย็นใช่เอออยากกินลูกอม
ใจเย็นๆค่ะ โอ้ยตัวนี้น่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้ก็เป็นทอป่ะเนี่ยอ้วน
สีแดงสดมาก
โอ้โหจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะคะ โอ้โห อันนี้ทอทั้งตัวเป็นเหมือนงานถักไหมพรมอ่ะ ดูค่ะเหมือนงานถักไหมพรมทั้งตัวเลยนะพี่งานดีมาก
นี่เหมือนกันปะ
โอ้ยบอกเลยทำราคาได้ปังมากผ้าไม่คันค่ะพี่
พี่หนูไม่ได้คันเอาไม่ใช่
หนูไม่คันนะคะไม่ใช่นะคะผ้าไม่คันจ้า
ผ้าไม่คัน
แต่หนูก็อยากเกาอยู่นะช่วงเนี้ย
เขาเรีย
เกาหลีเกาหลี
ผ้าไม่คันจ้าคุณพี่ ผ้านอกเด้อ
งานเมกานะคะงานเมกานะพี่นะ
ไม่ใช่ผ้าเหมือนกระสอบบ้านเรานะคุณพี่
เออเออเออพี่เขาอาจจะเข้าใจผิด
ใช่ใช่มันเป็นผ้านอก
โอ้ยกั๊กก็น่ารักเสื้อกั๊กก็น่ารักกั๊กวินเทจเนี่ย
นี่ชอบอย่างนี้มากเลยดูดิ เป็นหมีแล้วมีผ้าพันคอ
อารมณ์แบบสามมิติอ่ะคุณพี่ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ โอ้ยดูค่ะ โอ้โห
ดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
บางตัวก็เป็นสวมบางตัวก็เป็นผ่าหน้านะคะอุ้ยแต่งานแบบ งานแบบเห็นแล้วว้าวอ่ะเห็นแล้วแบบคุณพระ
โอ้ยสวย
คุณพระ
เฮ้ยน่ารัก นี่กวางมีกระเป๋าตรงนั้น
อุ้ยตัวนี้ใหม่มากจริงๆผ้าไม่คันนะผ้านิ่มมาก
ดูดิ
ได้ค่ะค่ะรี
ค่ะโอ้ยดูตัวนี้ดิ เป็นเอี้ยมน่ารักมากเลย เอี้ยม ใกล้หนาวแล้ว บินอยู่บนโต๊ะในห้อง โหดูดิ นี่ปักจะเนี่ย โอ้โหเขาละเอียด
สวยนะ
สวยมากเลยคุณพี่ ใหม่ด้วยไหม งานใหม่กราบ ดูดิ
แล้วแล้วมันอยู่นี่นานยังอ่ะ
คอ ครึ่งปีเกินคือแปดเดือนแล้วมั้ง เพิ่งจะรู้ใช่ไหม เพิ่งจะรู้ว่า
หลายคนยังไม่รู้ว่าบอกลูกค้าดีว่าที่ไหน
พี่เขาเพิ่งมานะ
อ่า
เพิ่งมาเจอกัน เพิ่งรู้ว่าย้ายออกมาแล้ว มานานแล้ว
ไปไม่เจอไงไอ้ต้นก็ไม่ค่อยได้ไปหรอก
โอ้ไม่เจอหนูเลย ไม่เจอพวกหนูใช่ไหม
อืม
คนไม่เจอคนงาม <laughs> โอ้สงสารลูกค้า
ใครอยากเจอคนงามแวะมานะคะ
คนงาม
ให้เจอกัน
ดูดิ
คนงามแห่งสยามเมืองยิ้มนะคะ
คอนะ
โกดังผ้าสายสองมีที่เดียวนะคะแค่ย้ายมาอยู่นี่นานแล้วนะคะทุกคน
พอดีทางผ่านไปบ้านพอดี
โอ้ยเลิศเลิศ
ใกล้ๆใช่ไหมเข้าออกง่ายๆเนาะ
สายสี่
เดี๋ยวนับก่อนเอาเลย ป้ายเหาะอุ้ย ขากล้องแบบเกะกะมากพี่เตะตลอดเลยเนี่ย
หูใหม่จริงวะ
ใหม่มากใหม่จริงๆคือใหม่แบบอยากให้ทุกคนได้ของดีๆไปขายนะกระสอบประมาณหนึ่งร้อยตัวคือเราแบบไม่ได้คิดว่าเราจะได้กำไรคนเดียวนะพี่คือต้องแบ่งๆกันไปนะมันเหมือนเป็นทีมเวิร์กอะค่ะ
ใหม่ทะลุ
เราหาแบบของสวยๆมาแล้วพี่ๆมีหน้าที่ไปขายอย่างเงี้ย มันมันไปด้วยกันได้นะคือถ้าใครแบบเดินไปพร้อมแคร์นะพี่ไปได้ไกลแน่นอนค่ะ
โอ้โห
เพราะเราขายของเราบอกตรงอยู่แล้วงานเกรดไหน
โอน โอ้ย ปวดหลัง โอ้โห ใครไม่รู้จะขายอะไรหน้าหนาวนี้
เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปด้วยอะไร
ปักหมด เฮ้ย จะถ่ายรูป
โอ้น่ารัก
ปักหมุดไว้เลยหน้าหนาวนี้ ถ่ายถ่ายแล้วจะถ่ายรูป หน้าหนาวนี้ยังไม่ ใครไม่ เดี๋ยวก่อน
สวยมากงานใหม่มาก งานใหม่มากกระสอบประมาณหนึ่งร้อยตัวเดี๋ยวใครนับให้อีกที แต่บอกเลยงานเลิศ
ทุกตัวสวยทุกตัว หยิบให้ดูทุกตัว
งานสวยมาก จริงๆนะ คราทุกไซส์เลยดูตัวนี้เป็นมุกมุกเลยอ่ะพี่ดูดิ
ต้นคริสต์มาส
เออมาเป็นต้นเลยอ่ะคริสต์มาสมาเป็นต้นเลยดูดิ
โอ้ เอาบัตรแรงไปหน่อยต้นคริสต์มาส
<laughs> ต้นคริสต์มาส
แค่ที่ละนันเนาะ
ใช่ค่ะกด
ครับจ้า จ้า
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
แวะมาได้เลย
คืนนี้ไลน์ถามดึกก็เลย
ไม่เป็นไร
เพิ่งจะเห็นในหน้ากันนั้น
หน้าเพจใช่ไหม
นอนดึกนอนดึก
ลูกค้ายังไม่รู้ใช่ใช่ ย้ายมาหลายเดือนแล้ว สนใจเอาไปขายได้นะคะ งานสวยงานสวยจริงๆ
หน้าหนาวอ่ะหน้าหนาว
ขอบคุณมากค่ะพี่ขายดีๆนะขอบคุณ
เดี๋ยวอีกหน่อยนึงอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อีกหน่อยหนาวนี่มาได้เลย มีทุกอย่าง
ฮัลโหลค่ะ
ปีนี้เขาบอกจะหนาวมาก
จ้ะ
จริงหรือเปล่า
จริง <laughs>
จ้ะ
โอเคครับผม
ค่ะคุณพี่เจอกัน มาได้เลยนะ
แบรนด์รวมหมดยังอ่ะวันยีนอ่ะ
หกเก้า
หกเก้าหมดยัง
มีอยู่ลูกสองลูกนี่แหละ
น่าจะเหลืออยู่อ่ะพี่รีวิวอะไรเลอร์ หกพันเก้าร้อยบาทประมาณหกสิบห้าตัวค่ะพี่ดูรีวิวก่อนก็ได้นะ จ้า ไม่แบ่งค่ะขายยกกระสอบอย่างเดียวค่ะพี่ ใช่ค่ะ
โอ้ยหมีใส่มงกุฎ
จ้า ไม่ได้แบ่งพี่ถ้างานแบรนด์รวมไม่ได้แบ่งหรอกเพราะว่าเราไม่อยากมีปัญหากับลูกค้าไงบางทีอ่ะอาจทำไมได้รีวายน้อยทำไมได้แรงเลอร์น้อยอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาพี่ถ้าเป็นงานแบรนด์หนูตัดสินใจยกกระสอบไปเลยไม่ไม่แบ่งค่ะพี่ ค่ะจะได้ไม่มีปัญหา
<laughs> หมีมาเป็น
ไม่มีแบ่งค่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยแบ่งค่ะพี่
หมีมาเป็นตัวเลย ไอหมีหรือกวางวะเนี่ย
จ้า
เป็นตัวเลยอะ
จ้าจ้า จ้าคุณพี่ไม่มีแบ่งจ้า
ทะลุเป็นแปดมิติ
จ้าจ้าพี่สวัสดีค่ะ สายซ้อนแปดสาย <laughs> ฮัลโหลค่ะ เออไง
โอ้ยน่ารักมาก อันนี้เขาจะแบบว่า
เออริมถนนเลยอ่ะพอไปกลับรถบนสะพานที่กลับสะพานกลับรถใช่ไหมมันต้องข้ามสะพานไปก่อนแล้วก็กลับรถ
ปักเป็นครอบครัวนะ มาเป็นครอบครัวก็มี
ใช่พอกลับรถมาปุ๊บลงสะพานชิดซ้ายเลยมันเขียนไอที Transport อ่ะ
กระดิ่งเนี่ยคือมีเสียงนะพี่ๆ เขาเป็นงานน่ารักน่ารักเก๋ๆนะ
เออไอที Transport อ่ะ ลงสะพานรีบชิดซ้ายเลยนะเดี๋ยวมันเลย
หลัง
อืมโอเคโอเคสองลูกโอเค
ว้า แปดมิติ
สามีมึง
แอบไม่ติด
โอ้ย มีใครให้สวยกว่านี้ไหม จริงโคตรสวยโคตรใหม่เลยอะ่ะโหวันนี้ทำไมพูดจาหยาบคายคือใหม่จริงๆนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงให้ว่าใหม่นะคะ สนใจสั่งได้เลย สี่พันห้าร้อย บาทแคปหน้าจอทักได้เลยนะคะ รีวิวแคร์ส่งฟรีให้กระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายปลายทางนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากแค่ว่าอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่โดยรวมแบบใหม่มากพี่จ๋าสั่งได้เลยค่ะ